ไมล์วิ่งอยู่แค่ 2,800 กิโลนะครับ หน้าปัดเป็นหน้าปัดสีแดงนะ
Our hearts are like stars, guiding us through the dark. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free.
สวัสดีครับ ผมไท้สามเหลี่ยมออโต้นะครับ วันนี้มีรถปี 20 เข้ามาแนะนำกันลูกค้า คันนี้เรียกได้ว่าใครได้ไปคุ้มค่ามาก เพราะว่าอะไรไมล์วิ่งแค่ 2,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เป็น Honda City นะครับ ตัว RS ตัวล่าสุดโฉมล่าสุดเลยครับลูกค้านะ คันนี้ในมือหนึ่งอยู่ 740,000 บาทนะ 740,000 บาท แต่วันนี้ไทยจะมาขายแค่ 600,000 กว่าบาทนะ 600,000 กว่าบาทถูกลงไปงวดถูกลงไปเป็นพันนะครับ ค่างวดถูกไปเป็นพัน save เงินได้เป็นหมื่นเลยนะครับนะ save ได้หลายหมื่นเลยอ่ะเดี๋ยวจะมาเริ่มรีวิวกันให้ดูครับ คันนี้มีอะไรใหม่บ้างนะครับ เริ่มจากรูปโฉมด้านหน้านะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น All New ใหม่เรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าจะเป็นคล้ายๆ แบบทรง Civic FC ตัวปี 2017 นะครับนะ ด้านหน้ากระจังหน้าฉลามนะครับ สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะฮะ มาพร้อมกับตา RS ด้านหน้ากระจังหน้าลายรังผึ้งแล้วก็จะเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้สวยงามมากๆ เป็นสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับมีลายขีดขีดขีดเป็นเหมือนกรงเล็บนะครับ สวยงามมากๆครับตัวนี้นะ ใครชอบ Honda City รู้สรรพคุณรู้แบบว่าการใช้งานของรถ Honda อยู่แล้วครับ คันนี้ห้ามพลาดเลย เพราะว่าถ้าคิดดูดีๆครับ ถ้าไปซื้อมือหนึ่งเนี่ยอยู่ 700,000 ใช่ไหมซื้อกับเราอยู่ 600,000นะลูกค้าอ่ะให้คิดดูนะครับว่าอะไรถูกกว่ากันอ่ะมาที่ด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นรูปโฉม ตัวนี้จะทรงเป็นคล้ายๆเดิมๆนะครับ แต่ว่าจะมีการ slope line slope line ด้านหน้าแล้วก็ slope line ด้านหลังนะครับ เปลี่ยนตัวล้อแม็กใหม่นะครับ เปลี่ยนตัวล้อแม็กใหม่แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายก็จะดูออกทรงเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับ เพิ่มความ modern นะเพิ่มความทันสมัยนะครับ แล้วก็จะเป็นตาไฟเสริมมาให้ตรงนี้นะครับ สวยๆงามๆเลยนะฮะ ด้านหลังก็จะมีการซ่อนกล้องมาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์ 2 จุดนะด้านหลัง คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ได้สเกิร์ตมาแล้วนะครับ สเกิร์ตหลังนะสวยๆงามๆแบบนี้เลย แล้วก็เสริมหัวฉลามตรงนี้มาให้อีก 1 จุดนะครับ เพิ่มความเท่นั่นเองนะฮะอ่ะไหนดูระบบกุญแจกันนิดนึงแล้วกันครับนี่ กุญแจจะเหมือนกุญแจตัวเก่าเลยนะครับนะ ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะครับอ่ะ นี่ครับกดค้างก็เปิดด้านหลังแบบนี้เลยนี่ เปิดให้ดูที่เก็บสัมภาระกันหน่อยครับคันนี้เรียกว่าโอ้โหใหม่มากๆเลยครับ ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ ยังไม่มีการแกะอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ลูกค้าคันนี้เป็นรถมาจากป้ายแดงนะครับนะ ลูกค้ามือหนึ่งน่าจะส่งไม่ไหวนะครับนะ มาปล่อยเป็นมือสองนั่นเอง หรือว่าไปเล่นรุ่นที่สูงกว่าอาจจะเป็น Civic อะไรแบบนี้นะครับนะ ก็เลยคันนี้ก็เลยตกมาเป็นมือสองนั่นเองนะครับผมอ่ะด้านนอกก็จะสวยงามประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันว่า ด้านในเรียกได้ว่าออปชั่นจัดเต็มเลยไป ดูด้านในกันนะฮะ นี่ครับเริ่มจากรูปทรงรูปโฉมนะครับด้านหน้าก็จะเป็นจอขนาดใหญ่นะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับนะแล้วก็ลำโพงสเตอริโอซ้ายขวานะฮะนี่ดอกนี้นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนิดหน่อยแล้วกัน โอเคครับเข้ามากันแล้วนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทกันเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบ push start นะลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย นี่คือสตาร์ทแล้วนะครับเป็นไงเงียบไหมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเงียบกริบนะครับนะไมล์วิ่งอยู่แค่ 2,800 กิโลนะครับหน้าปัดเป็นหน้าปัดสีแดงนะ หน้าปัดสีแดงดิจิตอลสวยๆนะครับต่อจอ touch screen ตรงกลางครับก็จะระบุมาเลยมีภาษาไทยมาให้ด้วย ครับขออนุญาตลดเสียงนิดนึง นี่ครับ นี่ก็สามารถต่อ Audio Bluetooth นะครับ USB iPod iPad นะครับเชื่อมโทรศัพท์แอปพลิเคชันต่างๆนะครับการตั้งค่าได้หมดเลยนะครับนะ ตัวแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลซ้ายขวานะครับสามารถปรับแยกได้นะครับนะอันนี้จะเป็นความแรงอันนี้จะเป็นความเย็นนะครับแล้วก็ การทิศทางของทางลมนะครับแล้วก็ปรับง่ายครับมีกันหมอกหน้าหลังนะครับอันนี้กันฝ้าหน้าหลังนะครับแล้วก็ ปรับสามารถปรับความเย็นสูงสุดได้นี่กดตรงนี้ได้เลยนะครับนะอันนี้ก็คือจะสะดวกสบายต่อคนใช้นั่นเอง ขออนุญาตปรับคืนนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีตัว Paddle Shift นะครับเวลาเราต้องการแซงด้วยความเร็วสูงหรือว่าเร่งด่วนนะครับสามารถกด Paddle Shift ด้านขวาได้ชะลอเร็วๆก็กด Paddle Shift ด้านซ้ายนะครับตัวนี้นะ ตัวไฟตรงกลางก็กดติดปกตินะครับแล้วก็จะเปลี่ยนตัวลายตัวนี้นะครับเป็นลายใหม่แล้วนั่นเองนะครับคอนโซลหน้าก็สูงนะครับไม่ติดขานะครับนั่งสบายนะตัวนี้นะปกติจะมีตัวเจ้าตัวนี้มาด้วยเป็นเขาเรียกระบบ auto off ก็คือระบบ save น้ำมันนั่นเองเวลาเราจอดติดไฟแดงหรือว่า อะไรก็ตามแต่นะครับที่แบบรถจอดสนิทตัวนี้เนี่ยเวลาเหยียบเบรกปุ๊บรถจะดับทันทีครับแล้วก็เวลาเราขยับพวงมาลัยปุ๊บรถจะติดทันทีเลยนะครับอันนี้เป็นระบบเพื่อ save น้ำมันนั่นเองนะครับนะอ่ะด้านล่างด้านหน้าก็จะเป็นช่องใส่การ์ดนะครับแล้วก็จะมี USB 2 จุดนะครับต่อโทรศัพท์ได้เนาะแล้วก็จะมีตัว car charger ด้านหน้านะครับอ่ะหน้าปัดก็จะประมาณนี้คอนโซลหน้าก็จะทำให้เรียบหรูเท่ากันนะครับไม่ได้มีแบบว้าวว้าวอะไรแบบพิเศษมากมายนะครับแต่ว่าโฉมนี้เนี่ยข้อดีของการที่ซื้อโฉมใหม่ตัวนี้คือข้างในเก็บเสียงดีมาก เก็บเสียงดีมากแล้วก็รถเครื่องนิ่งเงียบกริบเลยครับลูกค้านะระบบสเตอริโอก็โอเคมากๆเลยนะครับสำหรับแอร์แบ็กคันนี้นะครับมีด้วยกันถึง6จุดนั่นเองครับแอร์แบ็กด้านหน้าด้านบนตรงนี้นะครับ2จุดซ้ายขวานะครับฝั่งด้านหน้าคนนั่งฝั่งคนขับแล้วก็ด้านหลัง อีก2จุดนะครับคันนี้เรียกได้ว่าแอร์แบ็กจัดเต็มมาให้เลยครับไม่ต้องกลัวนะครับรถชนตุ้มตรงตุ้มตามนะครับนะ safe ได้แน่นอนนะคันนี้นะอ่ะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเบาะผ้าจะเป็นเบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะ กำมะหยี่นะครับแล้วก็ มีแซมหนังมาด้วยนะ เป็นขอบเป็นหนังนะครับ ด้านตรงกลางเป็นกำมะหยี่นะฮะแล้วก็เป็นด้ายแดงนะครับด้ายแดงก็เกียร์จะเป็นตัวเกียร์ปรับให้เล็กลงนะครับ เพื่อจับถนัดขึ้นนะตัวนี้ตัวเกียร์นะครับข้างหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะกว้างขึ้นเล็กน้อยนะครับโอเคเลยเมื่อเทียบกับตัวปี 18 นะฮะ หรือ 19 ครับตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ2จุดนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เสริมมาให้ เอาไว้วางแก้วน้ำขวดใหญ่ๆหรือว่าน้ำขวดใหญ่ๆนั่นเองนะครับนะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับคันนี้นะ สวยงามมากๆ ถ้าคุณไปซื้อมือหนึ่งครับคุณจะได้ในราคา 700,000 กว่าบาทนะแต่ถ้าคุณซื้อกับเราผมขายแค่ 600,000 กว่าบาทนะครับคันนี้โปรโมชั่นตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับนะสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อรถคันนี้นะครับนะส่วนลดเนี่ยผมมีให้เลยนะครับ สูงสุดเนี่ย 90,000 บาทนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับผมจะขายให้แค่ราคาเงินสดตัดโปรเท่านั้นครับราคาเงินผ่อนจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับราคาเงินสดตัดโปรคันนี้ผมจัดให้เลยที่ 649,000 บาท เงินสดตัดโปรยังไม่รวมแวตยังไม่รวมค่าดำเนินการนะครับ 649,000 บาทนะจัดไปเลยใครชอบ Honda City คันนี้นะครับปี 2020 ไมล์ 2,000 โลนะครับอยากได้คันนี้ติดต่อไทยได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะแล้วก็ใครอยากรู้ข้อมูลรถเพิ่มเติมหรือว่าอยากดูคันอื่นนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ล่างคลิปได้เลยครับเดี๋ยวไทยมาอ่านแล้วก็เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับผม